่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจกักรพัรเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราตนาบารมีกำลังสมเด็จองประถมถึงองค์ปัจจุบันบระค์มหาจากักรพัรดิทุกทุก,ทก,ทกองค์บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดู่พรมะปัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะงก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจักรพรรดิก็ตามขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุขอ,อเชิญเทพหกชั้นภูมยี่สิบชั้นเทพ ан, ан, เทพูมทุกช ан, ักก้นทุกพบทุกภูมิสวดกำลังจกกักรพรรดิพองกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธทาง ชีวิตต่างเมปูเจมิธรรมมังชีวิตต่างแม่ปูเจมิสังขังชีวิตต่างแม่ปูเจมิพุทธทางวันธามิธรรมมังวันธามิสังขังวันธามิ ครูปัจาอาจาริยกุณังวันธามิมาตาปิโตกุณังวันธามิพระไตสิขาคุณังวันธามินาโมตัสสะภะคกวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจฉามิ หามังสารนังคะจามิสังขังสารนังคะจามิทุติยามปิอุทธังสารนังคะจามิทุติยามปิธรรมังสารนังคะจามิ ภูติยามปิสังฆังสารนังกจามิตาติยามปิพุทธังสารนังกจามิตาติยามปิธรรมังสารนังกจามิตาติยามปิสังฆังสารนังกจามิ ปาณาติปาจาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอารินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอราพรมจาริยา เวรามานีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิมมสาวาทาเวรามานีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยะมัชะอมาทาทานาเวรามานีสิกขาปะทังสัมมา ยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิทียานิอมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยานิอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติญญนติสีเรนะโพคสัมปทาสีเรนะนิพุติญญนติทัสสะมะวิโสธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ NAMU TASA PAKAWATO SAMA SAMPUT TASA NAMU TASA PAKAWATO HATO SAMA PUTHAM ARADHANANAM KARUNI HAMAM ARADHANANAM คารมินัมคารมินาโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติปะกวะนาโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติปะกวะนาโมโพธิสัตวาคันติมายะ นาโมพธทสัตโตุพรหมาพันโยนาโมพธิสาตตพหมาพันโยนาโมพธิสาตตพรหมาพันโยยทสโมหิเตนาพุททัสสมบาปปะโตมายากรรมธรรมเ กาตังโทสังสัพพะปะปังสันตุโยโทโสโมหะิตเตนะธรรมะสังิงปาปะกัโตมายาคัมะภิเตกาตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุโยโทโสโมหะิตเต นาสังฆคสังหิงปาปะกโตมายาภามะทมีกาทังโทสังสาป้าพาปังวิ่นาสันตุนาโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ NAMU TASA PAKAWATO ARAHATO SAMBUDDASA NAMU TASA PAKAWATO ARAHATO SAMBUDDASA NAMU พระพุทธไตรลัตนณยามมาีนุป a r a ศีสาหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวรังคันธัง สีวาร ah ีตมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสุทธาธรรมะสังฆบูเจนินาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนปรัต สีสาหัสสุตธงมนาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาอุโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทีทานังวารังกันธังสีวรีกามหาเถรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิอาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธาธรรมะสังฆปูเสมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังก er ah ันทังส ah ีวรีจามหาเถรังอาหังว uh ันทามิทุระโตอาหังวันทานิทาตโยอาหังวันทานิสัพปะโสุูธาธรรมะสังฆภูเชนิ นาโมพุทธายะพระพุทธายตนะยานมานีนปรัตตสีสาหาสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทิธาังวารังกันทัง ีวะริกามหาเถรงอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทธายะราพุทธารัตนะยานมานีนปรัต สีสาหัสสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีธานังวารังกันธังสีวริธรรมะเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพสโสพุทธะธรรมะสังฆาปุเสมินาโมพุทธายะพระพุทธไยรยตระนัยานมานีนพรัตต์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ ุูธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังกันธังสีวรีธรรมะเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสุูธาธรรมะสังฆบูเชนิ นะโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมานีนพรัตต์สีสาหาสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาอุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทิธานังวารังคันทัง สีวรีกมหาเถรงอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปะโสพุทธะธรรมะสังฆปุเชมินาโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมานีนปรัต สีสาหัสสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีธานังวรังกันธังสีวรีกามหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโย อาปสุผู้ทธาธรรมะสังฆะภูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธาไตรยตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธัมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาอุทโมนะ พุธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพิธานังวารังคันธงสีวริกามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพปะโสุูธาธรรมะสังฆปูเชนิ นะโมพุทธายะพระพุทธะไะธรรมญาณมณีนพรัตน์สีสาหาสุทัตมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาหานังวรังคันธัง สีวธริตมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตหาหังวันทามิทาทุโยหาหังวันทามิสัพพโสโหตธาธรรมสังฆาอูเชนีแหม่กำหนดไปทั้งสามแดนโลกธา,าตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและโมยา่าทั้งหลายผู้มีก็คุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนเสับเพพ,บพุธรราสับเพธรมมาสับเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานันจะเอเจนารักขังสัรพโสสรเพพุทธาสรรพธรรมาสัพเพสังฆาฮาลาปัตตาปัจเจกานันจายังพลังอาลาหันตานันจะเอเจนารักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลพัตาปัจเจกานัญจะยังภพลังอนตานัญจะเจเชนารักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ปัตตาปเจกานันจะยังพลังอาลหันจานันจะเทศนารักขังปัญธามิสัพสุสัพเพพุตธาสัพเพทธรรมาสัพเเสังฆาปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานานจะเอเจนารักขังปันธามิสะปะพูฏทางอธิฐานิทามมังอธิฐานิสังทังอธิฐา,านิอธิษฐาน ถ้าในิฐานรวมกำลังจัก,กรพัที่เราสวดทุกวันเวลาสับเาให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระที่วัดหน้าพระเมนพระที่ทรงเครื่องหรือเป่าเป็นรูปลักษณ์ของจัก,กรพรรดิหรือพระอรหันขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต แผ่ไปให้ทั้สามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าเป็นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองสัพเพพุทธาสัพเพธ,ธร,รมมาสัพเพสังกา พาราปตาปเจกานัณจะยังวรังหาราหันตานันจะเตเจนารักขังพันตะมิสัพปโชสพเพพุทธาสพเพธรรมาสพเพสังฆา พระราพตาปเจกานัญายังพลังอารหันตานัญจะเอเจนะรักขังปันตามิสัพโสพุทธาสัพเปธรรมาสัพเพสังขา ขารับปัจจัปเจกานันจยังวารังอาระหันตานันจะเตเจนะรักขังมีสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ วันๆนหนึ่งเนะี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทําและความคิดท่านให้รวมบุญนะเหมือนนักธุรกิจกำลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แก่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวมรวมบุญกุศล ที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวดสองทุ่มครึ่งให้รวมโดยขอกำลังรวมหลวงพ่อดดภมมะปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศพารมีเพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ภารปัจปัปเจกานันจจยังภารังอารหันตานันจะเจเจนะรักขังนิสปพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ปัตตาปเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเจเจนารักขังปันธานิสัพโสสะเพพุทธาสะเพธรรมาสะเป้สังฆาภารับปัตตาปัเจกานันจะยังภารัง อาราหันตานันจะเตเจนารักขังภามิสัพพโสสัพเปภูตาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัจปัจเจกานัญเจยังภารัง อาราหันตานันจเทเจนรักขังนิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตกาพักเจตานันใจยังวารัง อารันตานจากเอเซนารัตนมิสัปสุภุตังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังขังอธิฐามิ